สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับ น้องมีนะฮะวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับณวันพระธาตุพนมนะครับ วันนี้ก็นะครับได้มาแบ่งปันพี่น้องประมาณนะครับ10 11 รายการนะครับสำหรับรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะรุ่นนี้จะเป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับนะเสกปลุกเสกนะฮะวันที่ 8 เดือน 8 นะครับนะ88 เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยชื่อดังนะครับ มากมายพี่นะครับ มารวมในพิธียิ่งใหญ่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้ได้มา 11 องค์นะครับน้องพี่ชายนะครับ อยากให้ลองเลือกดูนะฮะว่าชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะฮะวันนี้มาแบ่งปันเพียงองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะฮะสามารถจับคู่ได้องค์ละฮะจับคู่ได้เหลือแค่500 บาทได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองเลือกชมดูกันนะครับพี่ๆนะฮะ และรายการแรกนะครับนะจะได้มาเป็นรายการนี้ครับนะไปเป็นเนื้อใบลานคชสารล้านปีนะครับนี่ฮะผสมงานะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์355นะครับรุ่นนี้นะครับนะบางกล่องนะฮะเขาจะมีตัวถ่วงน้ำหนักนะครับนี่ตัวถ่วงน้ำหนักไว้ให้นะครับกันโกงนะครับเพราะรุ่นนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์พวกโลหะด้วยนะฮะแต่ตอนนี้หาค่อนข้างยากนะครับนะฮะซึ่ง เหล็กนะฮะเหล็กเนี่ยครับสามารถนะครับเหล็กเปียกหรือโลหะนะครับที่ถ่วงไว้นะเข้าพุทธาภิเษกด้วยนะครับ สามารถไปให้พระอาจารย์เขียนยัน หรือบางคนนะครับเอาไปทำตะกรุดกันด้วยนะครับนะเดี๋ยวพี่ๆนะครับลองดูนะครับนะฮะบางกล่องก็มีให้ไปนะครับนะลองดูนะครับนะนี่ฮะ วัดพระธาตุพนมนะครับนี่ฮะแล้วหลวงปู่ได้เมตตาเขียนยันพี่ด้านหลังนี่คือลายมือหลวงปู่นะนี่ฮะลายมือหลวงปู่นะครับนะน้อยพี่นะผมได้มาเพียงแค่ 11 องค์เองนะครับสำหรับวันนี้นะลองเลือกชมดูว่าได้เนื้อไหนชอบเนื้อไหนกันบ้างนะครับคู่ละ500 บาทแต่องค์เดียว300 บาทนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกดูในพี่ในอันนี้รายการที่1นะครับ รายการที่2ครับนี่ฮะก็เป็นเนื้อใบลานเหมือนกันนะครับสารล้านปีนะครับเลข code number องค์นี้5899นะครับเลขโค้ดองค์นี้5899นะครับนี่ฮะพี่ดูมวลสารด้านหลังนี่ฮะนี่ฮะ มวลสารแน่นๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่2นะครับสำหรับองค์นี้นะฮะ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3นะครับนี่มาดูเลข code นะพี่รายการที่3เลข code number นะครับหมายเลข114นะครับรายการที่3เลข code number 114พี่ นี่ฮะ สวยๆครับนะพี่ชายลองเลือกชอบดูนะนี่ครับพี่ดูครับความคมของยันนะฮะสวยงามจริงๆครับนะรายการที่3นะฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนี่นะฮะโหนี่นะดูมวลสารพี่นะครับรุ่นนี้นะฮะถือว่าที่เด็ดนะแห่งประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ เมตตาจากหลวงปู่เขียนยันให้ด้วยนะครับนี่ครับมาดูเลขโค้ดองค์นี้พี่นะเลขโค้ดเบอร์1381นะครับ1381นะครับรายการที่4ฮะนี่ฮะเนื้อว่านเกสรนะครับสวยๆเลยพี่ชายเนี่ยใครชอบนะลองเลือกดูนะฮะลองเลือกชมดูได้นะครับต่อมาฮะรายการที่5ครับรายการที่เป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งเนื้อนะครับเป็นเนื้อมหานิยมอีกหนึ่งเนื้อครับเนื้อจินดามณีนี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับให้ดูมวลสารพี่นะครับเนื้อจินดามณีนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์5857นะครับ เลขโค้ดเบอร์5857นะครับจะออกน้ำตาลอ่อนๆเหลืองอ่อนๆนะครับนี่ครับรายการนี้รายการที่5ครับเนื้อจินดามณีครับนะเป็นเนื้อยอดนิยมเลยนะครับลองเลือกดูพี่นะครับนะรายการที่5นะฮะ ต่อมารายการที่6ครับรายการที่6ครับนะเป็นเนื้อใบลานเหมือนกันพี่นะเลขโค้ดเบอร์5311นะครับ5311นะพี่นะเนื้อใบลานนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็สวยคมนะฮะสวยคมเลยพี่ในรายการที่6นะรายการนี้รายการที่6นะครับพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นเนื้อว่านนะฮะเป็นเนื้อคำข้าวนะครับนะ350เกจิคณาจารย์นะครับเนื้อคำข้าวนี่ฮะ สวยๆครับพี่นะสวยๆครับนะฮะเลข code number เดี๋ยวมาชมกันพี่นี่ฮะนี่คำข้าว นะฮะเลข code number ครับหมายเลข5712นะครับ5712นะครับเนื้อคำข้าวนะครับนี่คำข้าว350เกจิคณาจารย์นะครับนี่ฮะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นเนื้อคำข้าวครับนี่ ลองดูนะใครชอบผิวองค์ไหนนี่ฮะเลข code number 5919นะครับรายการที่8เลข code number 5919นะครับเนี่ย มวลสารด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ให้ดูกันแบบชัดๆพี่นะลองเลือกชอบลองเลือกชื่อองค์ที่ถูกใจที่สุดนะครับนะว่าเราชอบองค์ไหนนี่ฮะองค์ที่8นะครับ ตามมาฮะองค์ที่9ครับองค์ที่9ครับนี่ก็เป็นเนื้อคำข้าวนี่ฮะองค์ที่9ก็เป็นเนื้อคำข้าวครับพี่นะครับ นี่ฮะโอ้โหมวลสารด้านหลังแน่นๆนะครับมาดูเลข code number กันดีกว่าเลข code number หมายเลขนะฮะ6442นะครับ6442นะครับสำหรับรายการที่9นะครับนี่ฮะ300เท่ากันทุกองค์นะครับ300เท่ากันทุกองค์นะเราลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับแต่ถ้า4องค์นะพี่ฟังนะครับองค์ละ300บาทนะครับ1องค์คู่ละ500นะครับคู่ละ500บาทถ้า4องค์ก็1,100นะครับลองเลือกดูพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับต่อมาครับรายการที่10ครับรายการที่10นะครับเป็นเนื้อใบลานคัตสารล้านปีพี่เลขโค้ดเบอร์5818นะครับเลขโค้ดเบอร์5818นะครับรายการนี้นะครับนะโอ้โหสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับรายการนี้สวยๆกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่10นะครับพี่ชายนะครับรายการที่10นะครับสำหรับเนื้อใบลานคัตสารล้านปีนะครับต่อมาครับโอ้ยมี1องค์นะครับเป็นเนื้อจินดามณีนะครับเลขโค้ดเบอร์ตรงนี้657 6592ครับ6592นะครับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับที่300บาทเช่นกันครับนะคู่ละ500 4องค์พันครับนะลองเลือกชมดูนะครับ4องค์พันนะฮะนี่ฮะรายการที่11นะครับนะฮะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องมา11รายการนะฮะชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ